ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องจงคิดเชิงบวกมาฝากกันนะครับ ครั้งหนึ่งมีกบตัวเล็กๆ ฝูงหนึ่งได้มาร่วมกันจัดการแข่งขันเพื่อปีนขึ้นไปบนยอดเสาไฟฟ้า กลุ่มชนชาวกบมากมายมารอชมและเชียร์การแข่งขันครั้งนี้ การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่มีกบตัวใดจะเชื่อว่าเจ้ากบตัวเล็กๆเหล่านั้นจะปีนขึ้นไปจนถึงยอดเสาไฟได้หรอก มีเสียงพูดลอยๆมาให้ได้ยินเป็นต้นว่า เขาไม่มีทางจะขึ้นไปถึงยอดได้หรอก มันยากลำบากขนาดนั้น หรือเขาไม่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จหรอกเสามันสูงขนาดนั้น เจ้ากบตัวน้อยๆเหล่านั้นก็เริ่มร่วงหล่นลงมาทีละตัว กบบางตัวส่งเสียงร้องตะโกนว่า มันยากเกินไปไม่มีใครทำได้หรอก กบน้อยส่วนใหญ่จึงเริ่มเหนื่อยและยอมแพ้ แต่มีกบตัวหนึ่งซึ่งยังคงปีนอย่างมุ่งมั่น สูงขึ้นและสูงขึ้น เจ้ากบตัวนี้ไม่มีทางยอมแพ้ และเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันกบตัวอื่นต่างยอมแพ้หมด ยกเว้นกบน้อยตัวนั้น ด้วยความพยายามกำลังมันสามารถปีนขึ้นสู่ยอดเสาได้ กบทุกๆตัวอยากรู้จังว่าเจ้ากบตัวเล็กตัวนี้มีพลังในการปีนขึ้นไปสู่ยอดเสาอันเป็นเป้าหมายจนประสบความสำเร็จได้อย่างไร เรื่องนี้กลับกลายเป็นว่าแท้จริงแล้วเจ้ากบตัวผู้ชนะนั้นหูหนวกดังนั้น เมื่อเวลาจะทำงานใดๆให้ประสบความสำเร็จบ่อยครั้งเราอาจต้องเป็นเหมือนเจ้ากบตัวนั้น นั่นคือต้องทำตัวเป็นคนหูหนวกเสียบ้าง จงพยายามคิดเชิงบวก ความฝันทั้งหลายที่เรามีสามารถทำให้เป็นจริงได้ด้วยความพยายามอย่างสุดกำลังและด้วยการให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ อย่าคิดมากเวลาที่มีคนคอยบั่นทอนกำลังใจ จงบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่าฉันทำได้ ฉันทำสำเร็จเป็นต้นครับ วันนี้ขอขอบคุณครับ